ยายตายแล้วฟื้น ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้กับตา วันนั้นยายเสียในตอนตี 3 ทุกคนในบ้านร้องไห้กันหมด ร่างยายถูกวางบนเสื่อกลางห้องโถง พร้อมผ้าขาวคลุมไว้ตามธรรมเนียม ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แต่ช่วงตี 4 ครึ่ง ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนขยับผ้า ฉันหันไปมอง แล้วเห็นผ้าขาวค่อยๆ ดันขึ้นจากข้างใน เหมือนมีอะไรดิ้น ทุกคนตกใจจนแทบล้ม ยาย ยายขยับได้ ทั้งที่หมอมายืนยันแล้วว่าหยุดหายใจ ผ้าขาวค่อยๆ เลื่อนออกจากหน้า แล้วยายก็ลืมตาช้าๆ แต่ดวงตาไม่ใช่สีเดิมของยายเลย มันขุ่น มัว และไม่มีแววของคนมีชีวิต เธอไม่ได้ลุกขึ้น แต่ขยับคอ หันมาทางฉันด้วยเสียงแห้งๆ “หนู หนูอย่าหนี ยายหนาว” ฉันร้องไห้จนตัวสั่น ก่อนที่ลุงจะวิ่งกลับมาแล้วใช้ผ้าคลุมยายอีกครั้ง ทุกอย่างหยุดทันที เหมือนร่างนั้นหมดแรง หรืออะไรบางอย่างปล่อยออกไป ฝากติดตามเรื่องเล่าผีในคลิปต่อไปนะครับ